สวัสดีค่ะ วันนี้มาพามาเดิน ห้างนะ พารากอนสยามพารากอนเนาะ นึกไม่ค่อยออก มาบ่อยๆเดินบ่อยๆนะขนมกัน น่าทานนะแต่น่าจะหวานเจี๊ยบ นี่ให้ดู คนรอเยอะนะ อืมข้าวโพด เราไม่ขึ้นนะอยู่ข้างล่างก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้น เพราะต้องเดินเชื่อมไป จะไปขึ้น บี ที เอส อ่ะ กับข้าวกับปลา คนก็นั่งทานเยอะนะคะ โอ้ต้องรอคิวนะ กับข้าวกับปลา ตาพิซซ่า เฮ้ย เค้กน่ากินอ่ะ เค้กน่าทาน กินขนมเค้กกัน
I want the food cart
เท่ากับแถวแถว วัดโพไหมเอ๊ะตรงข้ามตรงข้ามวัดโพ
I like so strawberry lemon, right? And I want that one. Scarlet is actually carrot cake plus
น่าราคาเท่ากันเท่ากันกับกับที่ ที่ตรงข้ามวัดโพเนอะ เดี๋ยวนี้เครื่องดื่ม วันนั้นที่ไอคอนสยามเครื่องดื่มแก้วเดียวก็สองร้อยห้าบาทเท่ากับเค้กชิ้นหนึ่งเลยอ่ะ เนี่ยก็มีคนมานั่งทานนะ ที่นี่สยามพารากอนนะคะ จะมีโซนอาหารเนี่ยเป็นฟู้ดคอร์ทก็มีแต่อันนี้อันนี้จะเป็นส่วนนึงนะ ตอนนี้ได้เวลาทานอาหารกันนะ อันนี้ food court food court ของพารากอนเนอะสยามพารากอน แต่มันจะมีสองที่ตรงนั้นจะเป็นร้านอาหาร อันนี้จะเป็น food court เพราะวันนี้ยังมีโต๊ะนั่งเหลือนะ ถ้าเป็นตอนกลางวันจะโต๊ะนั่งไม่มี ตอนนี้เย็นแล้ว ทุ่มน่าจะทุ่มหนึ่งอ่ะ เพราะป้ามาก็สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วอ่ะกว่า เห็นไหมช่วงที่คนกำลัง จะทานอาหารพอดี ฟู้ดคอร์ทจะราคาปกติ คนเยอะไหม ดูสิฝรั่งเขาชอบข้าวเหนียวมะม่วงคนจีนก็เหมือนกัน ชอบจริงๆนะข้าวเหนียวมะม่วง มาถึงก็ข้าวเหนียวมะม่วงก่อนเลยอันนี้จะเป็นพวกของดองเนาะ เดี๋ยวหาอะไรอุ้ยปอเปี๊ยะหรือก๋วยเตี๋ยวหลอดเตี๋ยวหลอดกับปอเปี๊ยะ มีจุ่มกล้วยด้วย จุ่มกล้วย จะกินอะไรดีเตี๋ยวหลอดหรือจุ่มกล้วย ช่วงที่คนกำลังมาทานอาหารเลยนะคะ มื้อเย็น ไก่ทอด เดินไปรอบกรุงเลยนะ อันนี้เหลือหลอดนะ เฮ้ยก็ถูกนะ โรตีดีกว่านะอยากกินโรตีอ่ะ เอ้ยลูกชิ้น จังหวัดก็ไม่ได้ แถวเนี้ยสยาม มาบุญครอง สยามเซ็นเตอร์ สยามพารากอน สยามคอนติเนชั่นเดินอยู่แถวเนี้ย เดินดูเด็กวัยรุ่นเขาอะ เราก็นึกว่าตัวเองเป็นเป็นวัยรุ่นนะ ใคร อ๋อ ใครอ่ะ <laughs> มีแต่วัยรุ่นนะ
สวัสดีครับ วันนี้ มาสามเพลงนะครับผม เมื่อกี้ร้องเพลงครับร้องเพลงแฟนผมเป็นทางเรียนไปแล้วนะครับก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงประกอบซีรีส์แฟนผมเป็นประธานเรียนเหมือนกันครับผม เป็นเพลงช้าครับชื่อเพลงว่าอีกนิดนะครับผมก็ ไม่ได้ร้องเพลงนี้นานแล้วนะครับจะลืมเนื้อด้วยนะครับผม ถ้าสมมติว่าใครร้องได้ก็ช่วยร้องตามหน่อยนะครับผมโอเคไหม โอเคไหมครับ ลองดู